สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุดรุ่นปู่ komatsu PC100-2 เจาะดินดานให้ดูครับ นี่เป็น control ยาวหรือ control ลูกหมาก ไม่มีไฟฟ้า ปั๊มเฟือง แต่ว่ายังมีความไวและความแข็งแกร่งอยู่ในตัวครับ มีความขลังอยู่ในตัวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ komatsu PC100-2 ครับ แต่ว่าติดสติกเกอร์แคทนะ ไม่ใช่แคทนะพี่น้อง นะ โอ้ น้องบอมขับเองนี่ จัดหนัก อืด ดูสิครับ งัดให้ดู ใส่ร็อกกี้ 195 น่าจะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100 เที่ยวแล้วครับ ตักอย่างนี้ 100 เที่ยวคูณด้วย 80 บาทก็ 8,000 เชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณ 2,000 ครับ <laughs> ทีมงานมีแต่วัยรุ่นครับ แอร์มี แต่ว่าคอมพังครับ เดี๋ยวซื้อมาใส่มีเวลาก่อน คอมก็อยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทครับนะ มีหลายราคา เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบ ไบแท็ก 70 โรลเลอร์ 6 ตัวครับ แคเรีย 1 ตัว เก่าญี่ปุ่น เก่านอก 1 ปีพี่น้อง สนใจ 38 หมื่น ไม่มีควัน ไม่มีโหลด เช็คปั๊มดีเซลมาหมดแล้วครับ 195 เจ้าร็อก จะเอาอีกนี่ เอา โอ้ สบายมากครับ KS ในตำนาน <laughs> ไม่รับบรรทุกอายุเกิน 18 ปี ว่าซานมันเขียนไว้ เพื่อเธอและลูก รถดำก็ได้ประมาณ 100 กว่าบาทครับ เที่ยวหนึ่งประมาณ 120 130 นี่นะครับ อ๋อ เจอของแข็งครับ ขุดสระลึกประมาณ 5 เมตรครับ หลังจาก 5 เมตรนี่เอาลำบากแล้วพี่น้อง แข็งโป๊ก น้องบอมก็สู้ดีว่าแอร์พัง วิ่งไปประมาณ กิโลหนึ่งครับ ไปกลับ 2 โล อย่างนี้ต้องใส่ฟันแหลม หรือว่าฟันปีศาจ 38 หมื่นสนใจ 0982723752 ครับ หรือว่าหาดูยากนะครับ รุ่น 2 เนี่ยร้อยรุ่น 2 เนี่ย คุณปู่ซามูไรครับ แต่ว่าติดสติกเกอร์มากัน ว้า มอมนี่ขับเร็วครับ แต่ว่าจาระบีไม่ค่อยมี <laughs> รถมารอเต็มเลยครับ รถวิ่งกัน 5-6 คัน 6-7 คัน ดินดานอย่างนี้ถมที่ลึกๆเหมาะมากถมสระเก่า หรือว่า ลึกนี่จะเต็มเร็วครับ ทีมงานราชาเม็ดเงินครับ โอ้ KS Jockey Deca NPR รถดำก็ได้ร้อยประมาณ120 130 10 เที่ยวก็1,300ครับ เชื้อเพลิงน่าจะประมาณสัก500น่าจะได้ครับวันนี้ ไม่ไกลไม่ไกล ส่วนรถ แมคโครหรือว่ารถขุดคุณปูนี่ถ้า100 เที่ยวก็ได้ประมาณ 8,000 ครับ 8,000 หัก 2ก็เหลือ 6นะครับ วันละ 5,000 เนี่ยนี่ ไม่ธรรมดาครับ เฉลี่ยช่วงนี้ เอา 175 พี่น้อง ป๋าแนนจัดให้ ถือว่าหล่อครับนะ KS คันนี้ NPR ครับ NPR เร็วๆ หน่อย เดี๋ยวคนขับเครื่องพี่น้อง เล่นสุดบูมเหมือนกันครับ โอ้ ดินมันเป็นก้อน มันจะหล่นด้วยครับ กดสุดบูมเหมือนกัน กระบอกไม่มีซึมครับ 38 หมื่นยังโสด มีความเร็วสูงเหมือนกัน ถือว่าเจอของแข็งนะคุณปู่ เอามาให้พี่น้องได้ชมกัน รถขุดในตำนานครับ เคยโด่งดังในอดีต เคยแรงในญี่ปุ่น ถือว่าหาดูยากเหมือนกันครับ Komatsu PC 100-2 โอ้ <laughs> โอ้ จะเล่นได้เต็มดีกัน 360 องศาได้เลยครับ ในเมืองไทยถือว่ามีไม่กี่คันครับ Komatsu PC 100-2 ดินอย่างนี้จะแน่นครับนะ ดินแน่น คือขุดยังไงก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ จะได้ดินเยอะ ถือว่าคิวแน่นครับ คิวแน่น สนใจก็ดูได้ครับที่เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่าที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับ หรือว่าจะสอบถามธุรกิจการทำมาหากิน ปรึกษาได้ครับ 0982723752 ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ ยกเว้นเรื่องเงินนะพี่น้องเอ้ย ตัวไผตัวมันเด้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ